สวัสดีครับคลิปนี้มากรีดยาง อันนี้ก็คือภาพอาจจะบ่คมชัดเท่าใดครับเพราะมันมืดอยู่ครับผม ยางสาวครับเพิ่งเปิดกรีด ได้สองปีครับผม วิธีกรีดง่ายๆครับผม ฝนตกพายุเข้าบ่ค่อยได้กรีดครับผม ต้นนี้อยากออกหลายครับผมสองหาหนึ่งเป็นแบบนี้แหละครับ แต่อายุหลายมันยิ่งออกหลายครับสองหาหนึ่งนี่ สังเกตเบื้องลำต้นครับกล้องซูมให้เพิ่นเบิ่ง ลำต้นมันจะบ่ตรงครับสองหาหนึ่ง ยางก็ถ้วยนี่สามมีดครับ ยางใหม่ๆนี่แหละครับยางสาวมันออกดีครับสองหาหนึ่งนี่ เขาก็ต้องกรีดมือเว้นมือครับ ยางสาวอยากให้มันออกดี เวลาเขาขึ้นหน้าสองมาก มันจะออกดีครับ สำหรับ สำหรับผู้ต้นทุนหลายหรอกวะ ผู้กระเจ้ามีเงินกระเจ้าก็กรีดมือเว้นมือได้ครับ อาจากเทียม กล้องอาจจะบ่คมชัดนะครับมันมืดเนี่ย หน้าฝนจะลำบากครับผม วางมือก็บ่ได้ครับหยอดกดบ่ทัน ประมาณนี้นะครับกรีดจากปีแรกประมาณ คืบกว่าๆนะครับผม คืบหนึ่งครับปีแรกปีสองก็เริ่มจากนี้ครับลงมานี่ เพราะว่าบ่ค่อยได้กรีดครับ ปีนี้ฝนดี พักเสียงไหมครับผม วิธีชักเส้นเขาก็บ่ต้องชักคนเลยครับ เล่นตรง ครับกรีดยางบ่ชักเส้น มันเฮ็ดยากครับผม เพราะเป็นรูปร่างเลยครับ อันนี้เขาก็บ่ต้องตอกเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ต้นนี้ครับผมกล้องมาซุ่มหน้าอันนี้มันกันนะ ซุ่มทางหน้ายาง สวัสดีครับ